สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะสอนเรื่องของอระบบประสาทรอบนอกนะคะซึ่งประกอบด้วยเส้นประสาทสมองแล้วก็ไขสันหลังนะคะแล้วก็ไขสันหลังนะคะแต่ว่าไขสันหลังเนี่ยเป็นระบบประสาทแกนกลางนะคะจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการทำงานของระบบประสาทโซมาติกนะคะและสุดท้ายก็คือเรื่อง reflex มาเริ่มกันเลยนะคะเส้นประสาทสมองนะคะเส้นประสาทสมองเนี่ยจริงๆเป็นส่วนหนึ่งของระบบประสาทรอบนอกนะคะจะไม่เหมือนกับสมองนะเส้นประสาทสมองมีทั้งหมดสิบสองคู่นะคะก่อนที่จะไปดูว่ามีอะไรบ้างเรามาดูคำว่าเส้นประสาทกับเซลล์ประสาทซะก่อนนะคะจริงๆแล้วเซลล์ประสาทกับเส้นประสาทความหมายไม่เหมือนกันนะคะถ้าเป็นเส้นประสาทนั้นหนึ่งเส้นประสาทจะประกอบด้วยเซลล์ประสาทหลายๆเซลล์มาอยู่รวมกันนักเรียนดูภาพด้านขวามือนะคะอ่ะเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูว่าแต่ละส่วนคืออะไรอันนี้นะคะคือไขสันหลังไขสันหลังก็จะมีเส้นประสาทไขสันหลังยื่นออกมานะคะพอเราตัดขวางดูโครงสร้างของเส้นประสาทไขสันหลังเราก็จะพบว่ามันประกอบด้วยมัดเส้นประสาทย่อยเนี่ยมัดเส้นประสาทย่อยหลายมัดแต่ละมัดประกอบด้วยเซลล์ประสาทหลายเซลล์รู้ได้ยังไงว่าหลายเซลล์ก็คือเพราะว่าไอ้แต่ละรอยตัดเล็กๆสีเหลืองๆเนี่ยถ้าเราเอาแหนบดึงมันออกมานะคะมันก็คือเส้นที่เป็นแขนงแอกซอนคราวนี้หนึ่งแขนงแอกซอนจะเป็นหนึ่งเซลล์ดังนั้นหนึ่งกระจุกนี้ก็คือหนึ่งมัดเส้นประสาทนี้ประกอบด้วยเซลล์ประสาทหลายเซลล์นั่นเองนะคะแต่ละมัดก็จะถูกห่อหุ้มด้วยเนื้อเยื่อเกี่ยวพันอ่าแยกเป็นเซตเซตไว้แล้วก็มีหลอดเลือดคอยหล่อเลี้ยงนะคะนี่คือโครงสร้างของเส้นประสาทสรุปนะคะเส้นประสาทประกอบด้วยเซลล์ประสาทหลายเซลล์นะคะดังนั้นจึงทำให้เส้นประสาทสามารถทำหน้าที่ได้มากกว่าหนึ่งอย่างเซลล์ประสาทแต่ละเซลล์ทำหน้าที่อยู่อย่างเดียวค่ะมันจะเลือกเอาว่ามันจะเป็นสั่งการหรือรับรู้หรือประสานงานแต่ด้วยความว่าเส้นประสาทประกอบด้วยเซลล์หลายเซลล์มันจึงทำหน้าที่ได้หลายอย่างทั้งรับรู้สั่งการนะคะอะไรแบบนี้อ่ะเราไปดูเส้นประสาทสมองกันค่ะเส้นประสาทสมองนะคะส่วนที่รับรู้เนี่ยครูจะไฮไลท์ด้วยสีเหลืองนะคะคู่ที่หนึ่งค่ะคู่ที่สองนะคะแล้วคู่ที่แปดเส้นประสาทสมองคู่ที่หนึ่งคู่ที่สองคู่ที่แปดเป็นประเภทรับรู้นะคะคู่ที่หนึ่งรับรู้จากจมูกก็คือรับรู้กลิ่นคู่ที่สองรับรู้จากตาคือรับรู้เกี่ยวกับภาพแสงนะคะคู่ที่แปดรับรู้ความรู้สึกจากหูก็คือรับรู้เกี่ยวกับเสียงนะคะโอเคคราวนี้เราจะไปดูเส้นประสาทสมองที่ทำหน้าที่สั่งการกูจะไฮไลท์ด้วยสีฟ้าสั่งการก็มีเส้นที่สามเส้นที่สี่เส้นที่หกนะคะสั่งการอย่างเดียวนะเส้นที่สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองนะคะเส้นที่สาม สี่ หกเนี่ยหน้าที่เหมือนกันเลยคือสั่งการไปยังกล้ามเนื้อของตานะคะอ่า แล้วก็เส้นที่สิบเอ็ดสั่งการไปยังกล้ามเนื้อที่ใช้ยกไหล่เส้นที่สิบสองสั่งการไปยังกล้ามเนื้อลิ้นนะคะต่อมาค่ะเส้นประสาทแบบผสมแบบผสมก็คือทำได้ทั้งรับรู้และสั่งการนะคะก็จะมี เส้นที่ห้านะคะเส้นที่เจ็ด เก้า สิบนะคะเส้นที่ห้าเนี่ยจะรับรู้และสั่งการเกี่ยวกับใบหน้าและฟัน เส้นที่เจ็ดนะคะรับรู้จากตุ่มรับรสนะคะแล้วก็สั่งการไปยังต่อมน้ำลายแล้วก็กล้ามเนื้อใบหน้า เส้นที่เก้านะคะรับรู้จากคอหอยแล้วก็ตุ่มรับรสแล้วก็สั่งการไปยังคอหอยกับต่อมน้ำลาย เส้นที่สิบนะคะรับรู้จากช่องอกช่องท้องแล้วก็สั่งการไปยังช่องอกช่องท้อง อ่ารู้สึกว่าจะมีเส้นที่สิบกับเส้นที่สิบเอ็ดนะคะที่เกี่ยวข้องกับร่างกายส่วนล่าง นอกนั้นนะคะจะเกี่ยวข้องกับส่วนหัวและใบหน้าทั้งหมดเลยนะคะเส้นประสาทที่เขาให้เราดูเนี่ยมันเหลือแต่ตอแล้วนะคะนักเรียนลองลากเส้นดูเนี่ยเหลือแต่ตอแล้วคราวนี้อย่างที่เราเรียนกันไปนะคะก็จะเห็นว่าเส้นประสาทสมองนะคะทั้งสิบสองเส้นเนี่ยมันมีทั้งพวกที่รับรู้อย่างเดียวสั่งการอย่างเดียวแล้วก็รับรู้และสั่งการใช่ไหมคะแต่เส้นประสาทอีกพวกหนึ่งค่ะนั่นก็คือเส้นประสาทไขสันหลังเส้นประสาทไขสันหลังนั้นมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดคู่นะคะอยู่ตามตำแหน่งต่างๆของไขสันหลังของเรานะคะเส้นประสาทไขสันหลังทั้งสามสิบเอ็ดคู่ทำได้ทั้งสองอย่างก็คือทั้งรับรู้และสั่งการนะคะโดยที่มีหน่วยรับรู้และสั่งการก็คือส่วนของกล้ามเนื้อแขนขาแล้วก็ลำตัวนั่นเอง นะคะคราวนี้เรามาดูไขสันหลังค่ะไขสันหลังกับกระดูกสันหลังคนละอันกันนะคะกระดูกสันหลังจะมีลักษณะเป็นท่อนนักเรียนเห็นท่อนสีเหลืองๆนี้ไหมคะนี่นะคะนี่คือกระดูกสันหลังหนึ่งท่อนนะคะสันหลังของเราประกอบด้วยกระดูกสันหลังหลายท่อนมาประกอบกันแบบลงตัวพอดีเป๊ะลงล็อกกันพอดีเป๊ะนะคะแล้วระหว่างรอยต่อของไขสันหลังก็จะมี หมอนรองกระดูกนะคะการกระแทกอยู่สีชมพูอันนี้กระดูกสันหลังของเรานะคะมันจะมีรูทะลุถึงกันไอ้รูที่ทะลุถึงกันนั้นจะเป็นทางทอดยาวของไขสันหลังนะคะนี่เดี๋ยวครูจะวาดไขสันหลังให้ดูนะนี่ไขสันหลังของเราอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะแล้วเราก็จะเห็นมันอีกทีตรงนี้เห็นมันอีกทีตรงนี้เห็นมันอีกทีตรงนี้ บริเวณตำแหน่งต่างๆของไขสันหลังนะคะจะมีเส้นประสาทสันหลังเนี่ยเส้นประสาทไขสันหลังเนี่ยยื่นยาวออกมาแต่แขนงออกมาด้านข้างแบบนี้นะคะอ้าวเรามาดูรูปใหญ่กันดีกว่าเห็นไหมคะเห็นชัดเจนขึ้นนะคะกระดูกสันหลังจะมีรูนะคะแล้วเส้นประสาทเอ่อขออภัยไขสันหลังก็จะสอดอยู่ในรูของกระดูกสันหลังนั้นแล้วก็มีเส้นประสาทแตกแขนงออกมาตามภาพนี้นะคะต่อไปเราจะไปดูของจริงกันดีกว่าแต่เป็นของจริงที่ตายแล้วนะคะนั่นก็คือสันหลังของคนนั่นเองนะคะอันนี้เขาเอาเลื่อยตัดกระดูกนะคะตัดตั้งแต่กระโหลกศีรษะลงมาจนถึงกระดูกก้นกบนะคะแล้วก็ แหวกนะคะกระดูกออกก็จะเห็น เส้นไขสันหลังของเรานะคะเส้นไขสันหลังของเราเนี่ยมีขนาดประมาณหัวนิ้วแม่มือของตัวเราเองนะคะคราวนี้เรามามาดูรูปด้านซ้ายนะคะรูปขออภัยค่ะคราวนี้เรามาดูรูปด้านขวารูปด้านขวาเนี่ยนะคะจะเป็นไขสันหลังแบบที่ใกล้ชิดเข้ามาอีกนิดนึงนะคะนักเรียนจะเห็นว่าเส้นประสาทไขสันหลังที่แตกแขนงออกจากไขสันหลังมันจะมีลักษณะเหมือนรากไม้เห็นไหมคะเนี่ยมีลักษณะเหมือนรากไม้ยึดเกาะกันแบบนี้นะคะนี่ยึดเกาะอยู่ อ่าซึ่งเราก็เลยเรียกมันว่ารากนะคะแต่ทั้งนี้เนี่ยมันจะมีรากอยู่สองแบบคือรากบนกับรากล่างเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารากบนรากล่างดูยังไงอ่าสมมุติว่าครูเอาไขสันหลังอันนี้นะคะตัดชึบแล้วก็เอามาส่องดู นะคะก็จะได้เป็นรูปนี้นี่นะคะไขสันหลังของเราเนี่ยนะคะถ้าเราเอามีดตัดตามขวางนะคะเราก็จะเห็นว่ามันประกอบด้วยเนื้อเยื่อที่มีสีเข้มไม่เท่ากันส่วนด้านในที่สีเข้มกว่าเราเรียกว่าเนื้อเยื่อสีเทานะคะเขาใช้คำว่า gray matter ส่วนด้านนอกที่สีสว่างกว่าก็คือเนื้อเยื่อสีขาวหรือ white matter นะคะซึ่งเนื้อเยื่อสีเทาเนี่ยนะคะตรงเนื้อเยื่อสีเทาที่มีลักษณะเหมือนปีกผีเสื้ออันเนี้ยมันจะประกอบด้วยตัวเซลล์เป็นหลักนะคะ ประกอบด้วยตัวเซลล์ตัวเซลล์ของเซลล์ประสาทนะคะ cell body ของเซลล์ประสาทนะคะเป็นหลักส่วนบริเวณที่เป็นเนื้อเยื่อสีขาวนะคะมันจะประกอบด้วยแขนง เป็นหลักนะคะซึ่งแขนงที่ว่านี่ก็คือแขนงแอกซอน นะคะแล้วก็เยื่อไมอีลินแขนงแอกซอนจะมีเยื่อไมอีลินอยู่เยอะใช่ไหมคะ อ่ะโอเค คราวนี้นะคะ นอกจากอันนี้แล้วบริเวณไขสันหลังของเราเนี่ยก็จะมีเซลล์เกลียนะคะเซลล์เกลียก็คือเซลล์ที่คอยสนับสนุนการทำงานของเซลล์ประสาทเนี่ยอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดนะคะคิดเป็นมากกว่าครึ่งหนึ่งของเนื้อเยื่อไขสันหลังทั้งหมดด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าเราไม่ได้พูดถึงเนาะอ่ะโอเคคราวนี้ไอ้เส้นที่มันแตกแขนงเหมือนรากนะคะถ้าเรามาดูใกล้ๆมันก็คือเส้นนี้เห็นไหมคะ คราวนี้ไอ้เส้นนี้เนี่ยเราเรียกว่ารากเห็นไหมคะเขาใช้คำว่า root รากอ่ารากก็คือรากของเส้นประสาทนั่นเองนะคะ รากของเส้นประสาทมันจะแยกออกเป็นสองส่วนนะคะคือส่วนข้างบนกับส่วนข้างล่างเพราะฉะนั้นอันนี้จึงเรียกว่ารากล่างนะคะส่วนไอ้รากข้างบนนั้นเราก็เรียกว่ารากบนแต่รากบนมันมีปมด้วยนะคะตรงเนี้ยมันป่องออกมาเราเรียกว่าปม นะคะชื่อของมันก็เลยเป็นปมประสาทรากบนไขสันหลัง นะคะคราวนี้นอกเหนือจากนี้แล้วมันยังมีรูค่ะรูตรงนี้จะบรรจุของเหลวที่หล่อเลี้ยงไขสันหลังนะคะซึ่งเป็นของเหลวเดียวกันกับที่หล่อเลี้ยงสมองอยู่ในโพรงสมองด้วยนะคะโอเคนะคะมาดูรูปที่มาจากหนังสือของเรากันดีกว่านะคะที่มาจากหนังสือของเราเนี่ยเขาจะระบุด้วยว่าไอ้ส่วนที่เป็นเนื้อสีเทาอ่ะนะคะส่วนที่เป็นด้านบนเนี่ยเราเรียกว่า dorsal horn ส่วนที่เป็นด้านล่างเรียกว่า ventral horn นะคะ คราวนี้ รากบนเห็นไหมคะนักเรียนตึ๊บ รากบนเนี่ยนะคะมันจะต่อกับ dorsal horn นี่รากบนครูจะลากด้วยปากกาแดงเห็นไหมคะมันต่อกับ dorsal horn ส่วนรากล่างจะต่อกับ ventral horn นะคะรากบนและรากล่างมีทั้งสองข้างของไขสันหลังนะคะทั้งรากบนและรากล่างสุดท้ายมันจะมาบรรจบกันรวมกันเป็นเส้นประสาทไขสันหลังนะคะซึ่งฝั่งตรงข้ามก็จะมีเหมือนกันเราจะเรียกว่าเส้นประสาทไขสันหลังเนี่ยเราจะเรียกเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่นะคะ โอเคคราวนี้นะคะจริงๆเรารู้อยู่แล้วนะคะเพราะครูบอกไปแล้ว <laughs> ว่าเส้นประสาทไขสันหลังทำได้ทั้งสองอย่างคือทั้งสั่งการและทั้งรับรู้แต่พอมันแยกพอเส้นประสาทไขสันหลังมันแยกออกเป็นรากบนและรากล่างอ่ะเราก็อยากรู้ว่าแล้วรากบนมันสั่งการหรือมันรับรู้นะคะรากล่างก็เช่นกันเขาก็เลยทำการทดลองนะคะแต่ก่อนจะไปดูการทดลองเรามาดูนี่กันดีกว่านะคะภาพนี้นะคะแสดงให้เห็นขนาดและจำนวนของเส้นประสาทไขสันหลังนะคะเส้นประสาทไขสันหลังเนี่ยแบ่งออกเป็นบริเวณต่างๆดังนี้บริเวณคอเนี่ยมีแปดคู่บริเวณอกสิบสองคู่เอวห้าคู่กระเบนเหน็บห้าคู่และก้นกบอีกหนึ่งคู่นะคะ คราวนี้เรามาดูการทดลองที่ทำให้เรารู้ว่ารากบนกับรากล่างทำหน้าที่อะไรกันดีกว่านะคะคราวนี้ การทดลองนี้เป็นการทดลองกับเส้นประสาทไขสันหลังของขากบนะคะแบบที่ยังมีชีวิตอยู่คือถ้าเรากระตุ้นด้วยไฟฟ้าแล้วมันยังสามารถตอบสนองได้อยู่คราวนี้เราก็ทำการอันโหดร้ายกับมันอันดับแรกนะคะเราเอาเส้นประสาทไขสันหลังมาอันนึงนะคะแล้วก็ตัดรากล่างเห็นไหมคะนี่เขาตัดตรงรากล่าง แล้วนักเรียนลองสังเกตนะคะ ตำแหน่งที่มีเครื่องหมายบวกตำแหน่งที่มีเครื่องหมายบวกก็คือเลขสองใช่ไหมคะหมายความว่าถ้าเขากระตุ้นตรงตำแหน่งหมายเลขสองเนี่ยขามันกระตุกค่ะเขาเลยใช้เครื่องหมายบวกส่วนกระตุ้นบริเวณอื่นขาไม่กระตุกเขาใช้เครื่องหมายลบเพราะนั้นแสดงว่าถ้ากระตุ้นหมายเลขสองแล้วขากระตุกก็แสดงว่าตรงหมายเลขสองนั้นทำหน้าที่สั่งการนะคะก็คือรากล่างน่ะทำหน้าที่สั่งการ โอเคไหมคะเพราะว่ามันทำให้ขากระตุกไงเนี่ยมันกระตุ้นแล้วเครื่องหมายมันขึ้นเป็นบวกก็คือมันตอบสนองมันกระตุกนะคะคราวนี้เรามาดูถ้าลองตัดรากบนกันดูบ้างพอตัดรากบนปุ๊บแล้วก็กระตุ้นตามบริเวณต่างๆนะคะปรากฏว่าดังนี้ค่ะถ้ากระตุ้นตรงหมายเลขสามแล้วเราพบว่าขามันกระตุกได้เพราะมันเป็นเครื่องหมายบวกเห็นไหมคะอันนี้ตัดรากบน ซึ่งนั่นหมายความว่ารากบนนั้นรับรู้ค่ะพอรับรู้มาปั๊บก็แจ้งไปยังส่วนที่สั่งการสั่งการให้ขามันกระตุกนะคะดังนั้นรากบนนี้จึงทำหน้าที่รับรู้ นั่นเองนะคะอ่ะเพราะนั้นเราก็จะมาสรุปกันค่ะนี่คือหน้าตาของไขสันหลังพร้อมกับเซลล์พร้อมกับเส้นประสาทนะคะทั้งรากบนและรากล่างนักเรียนดูอันนี้เป็นเส้นประสาทที่ควบคุมมือค่ะ เมื่อเซลล์ประสาทรับความรู้สึกนะคะรับความรู้สึกที่บริเวณมืออ่ะส่งสัญญาณมาเข้าสู่ปมประสาทรากบนนะคะเข้ามาบริเวณดอร์ซัลนะคะผ่านเซลล์ประสาทประสานงานนะคะแล้วก็เข้ามายังเซลล์ประสาทสั่งการตรงบริเวณรากล่างนะคะแล้วก็ออกไปสู่หน่วยตอบสนอง นี่นะคะก็คือในภาพนี้ครูอยากให้นักเรียนรู้เพียงว่านะคะรับความรู้สึกเนี่ยมันอยู่ตรงรากบนนะคะมันอยู่ตรงรากบนนี่มันอยู่ตรงรากบนส่วนสั่งการมันอยู่ตรงรากล่างนะคะแล้วไอ้ตรงที่เป็นปมประสาทรากบนเนี่ยนะคะที่มันพองออกมาเป็นปม ก็เพราะว่าตรงนี้มีตัวเซลล์ประสาทอยู่ซึ่งเป็นตัวเซลล์ประสาทของเซลล์ประสาทรับรู้นะคะ ตัวเซลล์ประสาทของเซลล์ประสาทสั่งการมันจะอยู่ในบริเวณนี้ค่ะ นี่ อยู่ในบริเวณ ventral horn นะคะ อยู่บริเวณ อันล่างของปีกผีเสื้อนั่นเอง ถัดไปค่ะนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องของการทำงานของระบบประสาทเป็นการทบทวนนะคะ เราเคยพูดไปแล้ว ระบบประสาทแบ่งออกเป็นส่วนกลางกับรอบนอก ส่วนกลางคือ ซี เอ็น เอส รอบนอกคือ พี เอ็น เอส นะคะ ระบบประสาทรอบนอกเนี่ยก็คือพวกเส้นประสาททั้งหลายเนี่ยนะคะ มันจะทำหน้าที่อยู่สองอย่างคือรับรู้กับสั่งการใช่ไหมคะ แล้วไอ้หน้าที่ที่เป็นหน้าที่สั่งการเนี่ยมันก็แยกออกเป็นสองระบบก็คือระบบประสาทโซมาติกก็คือ เอส เอ็น เอส แล้วก็ระบบประสาทอัตโนมัติคือ เอ เอ็น เอส นะคะ ระบบประสาทโซมาติกตัวนี้นะคะ เราจะไปขยายความกันต่อนะคะ ระบบประสาทโซมาติกหรือว่า เอส เอ็น เอส เนี่ยเป็นระบบประสาทที่สั่งการนะคะ กล้ามเนื้อโครงล่าง กล้ามเนื้อโครงล่างก็คือกล้ามเนื้อสีแดงๆ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ muscle เอ่อขออภัย skeleton muscle นะคะ กล้ามเนื้อโครงล่างนี้จะตอบสนองอยู่สองอย่างก็คือไม่หดก็คลาย ซึ่งผลจากการหดหรือคลายตัวของมันเนี่ยจะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของอวัยวะ เนื่องด้วยว่ากล้ามเนื้อโครงล่างอ่ะมันจะเป็นมัดนะคะ แล้วหัวท้ายมันจะมีเอ็นยึดกับกระดูก เพราะฉะนั้นพอมันหดหรือมันคลายเนี่ยมันก็จะทำให้ ข้อต่อกระดูกเคลื่อนไหวอะไรพวกนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ว่ามันเคลื่อนไหวได้อย่างไร อ่านะคะ อันนี้นะคะสมมุติว่ามีกระแสประสาทสั่งการนะคะ สั่งการมาจากระบบประสาทโซมาติก ให้กล้ามเนื้อไตรเซปซึ่งเป็นด้านหลังเนี่ยหดตัว พอมันหดกล้ามเนื้อฝั่งตรงข้ามก็จะคลายตัว ผลที่เกิดขึ้นก็คือแขนก็จะเหยียดออก นะคะ ในทางตรงกันข้ามค่ะ ถ้า ระบบประสาทโซมาติกสั่งการกล้ามเนื้ออีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือสั่งการกล้ามเนื้อไบเซปเนี่ยให้หดตัว กล้ามเนื้อฝั่งตรงข้ามด้านหลังก็จะคลายตัว ผลที่เกิดขึ้นก็คือแขนก็จะงอแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งการทำงานของระบบประสาทโซมาติกเนี่ยอยู่ภายใต้อำนาจจิตใจอยู่ในระดับจิตสำนึกก็คือเรารับรู้แล้วก็ควบคุมได้นะคะ เราควบคุมมือเราไม่ให้ไปต่อยใครได้อะไรแบบเนี้ยนะคะ ต่อไปค่ะ reflex สุดท้าย reflex คือการตอบสนองแบบฉับพลันนะคะ ซึ่งคำว่าตอบสนองแบบฉับพลันก็คือเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว สมองยังไม่ทันรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าเราได้ตอบสนองไปแล้ว อวัยวะอื่นๆของเรา มันทำงานไปละนะคะ เป็นการตอบสนองที่เกิดขึ้นได้เอง เป็นวงเป็นวงจรที่มีมาแต่โบราณ มีมาแต่กำเนิด ไม่ต้องผ่านการเรียนรู้นะคะ ซึ่งข้อดีของมันก็คือช่วยให้เราอยู่รอดปลอดภัย อ่า เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันเกี่ยวกับการปรับสมดุลของร่างกาย การระมัดระวังภัย ตัวอย่างเช่น การหดขยายของรูม่านตานะคะ เวลาแสงเยอะรูม่านตาขยาย เวลาแสงน้อยรูม่านตา เออขออภัย เวลาแสงเยอะรูม่านตาหด เวลาแสงน้อยรูม่านตาขยาย ใช่ไหมคะ ต่อมาการสะบัดมือหรือเท้าเวลาที่เจอสิ่งอันตราย การชักมือหรือเท้าหนีเวลาที่เจอสิ่งอันตรายเช่นเดียวกัน การเตะขาออกไปแบบสมมติว่ามีอะไรมาเคาะที่หัวเข่าแล้วขาเราเตะออกไปทันทีแบบนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งการหายใจหอบ การปรับความดันเลือด การทำงานของอวัยวะภายใน นะคะที่เป็นหน้าที่ของระบบประสาทอัตโนมัติหรือ เอ เอ็น เอส เนี่ยนะคะทั้งหมดนี้ก็คือ reflex นะคะเพราะ reflex จริงๆมันก็คือการตอบสนองแบบฉับพลันทันทีตัวอย่างแรกนะคะก็คือ knee jerk reflex อันนี้เป็นพระเอกเลยพูดถึงทุกรุ่นนะคะ knee jerk reflex ก็คือ reflex ที่เราเตะขาออกไปโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ นะคะอันนี้สามารถทำการทดลองได้โดยนักเรียนนั่งห้อยขาแล้วให้เพื่อนเอาค้อนยางมาเคาะที่เอ็นใต้หัวเข่าพอเคาะปุ๊บด้วยแรงที่เหมาะสมเนี่ยนะคะขาเราจะดีดออกไปทันทีแม้ว่าเราจะรู้ตัวล่วงหน้าและพยายามควบคุมไว้ไม่ให้มันดีดออกไปก็ตามนะคะซึ่งวงจรของมันเป็นอย่างนี้ค่ะตัวรับความรู้สึกนะคะจะส่งสัญญาณไปที่ เซลล์ประสาทสั่งการที่อยู่ในไขสันหลังเซลล์ประสาทสั่งการพอได้รับสัญญาณก็จะสั่งการไม่ให้ขาดีดจะเห็นว่าอ้าวสมองยังไม่ทันรู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะขาดีดออกไปแล้วซึ่งอันนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากนะคะต่อมาอีกอันนึงค่ะอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่นักเรียนคุ้นเคยกันดีคือการที่มือนักเรียนโดนไฟลวกหรือไฟดูดการที่โดนไฟลวกหรือไฟดูดเนี่ยนะคะตัวรับความรู้สึกที่มือเนี่ยก็จะส่งสัญญาณไปที่ไขสันหลังผ่านปมประสาทรากบน จากนั้นนะคะมันก็จะเข้าไปเจอเซลล์ประสาทประสานงาน อ่าเข้าไปเจอกับเซลล์ประสาทประสานงานนะเซลล์ประสาทประสานงานก็จะส่งกระแสประสาทต่อมายังเซลล์ประสาทสั่งการผ่านรากล่างออกมาเซลล์ประสาทสั่งการก็จะไปสั่งการให้กล้ามเนื้อไบเซป ที่บริเวณท้องแขนหด นะคะพอมันหดปั๊บแขนก็จะงอจำได้ไหมพอแขนมันงอมือ มือมันก็จะถูกกระชากกลับ นะคะเราจะกระชากมือกลับก่อนที่เราจะรู้ด้วยซ้ำว่ามือเราโดนอะไรถูกไหม ส่วนใหญ่เวลาที่มือนักเรียนโดนโดนไฟลวกโดนไฟดูดเนี่ยนะคะเรียนจะดึงมือกลับแล้วนักเรียนค่อยค่อยเอามือมาดูอ่ะมันเป็นสัญชาตญาณนักเรียนดึงมือกลับแล้วนักเรียนจะเอามือมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นแสดงว่าสมองเรารู้ทีหลังอะค่ะนึกออกไหมคะอ่าอันนี้เราเรียกว่า reflex นะคะเป็นวงจรที่มีมาแต่โบราณเด็กทารกก็เป็นนะคะไม่ต้องเรียนรู้เขาตอบสนองได้เลยนะคะ คราวนี้วิถีนะคะหรือว่าวงจรของ reflex เนี่ยเราเรียกว่า reflex arc นะคะซึ่งมันจะต้องประกอบด้วยนะคะอันนี้หน่วยรับความรู้สึกที่อวัยวะต่างๆเซลล์ประสาทรับรู้เซลล์ประสาทสั่งการเซลล์ประสาทประสานงานและหน่วยตอบสนองแต่ว่าเซลล์ประสาทประสานงานมีหรือไม่ก็ได้ยกตัวอย่างเช่นนะคะเรากลับมาดูอันนี้เป็น reflex ที่เกิดขึ้นที่มือของเรานะคะบริเวณนี้ ที่ครูขีดด้วยสีม่วงเนี่ยนะคะอันนี้คือเซลล์ประสาทประสานงานของวงจร reflex อันนี้แต่ถ้านักเรียนย้อนกลับไปดูกรณี knee jerk reflex หรือการดีดขานะคะเมื่อเคาะที่เอ็นเข่าเนี่ย มันไม่มีเซลล์ประสาทประสานงานเมื่อไม่มีเซลล์ประสาทประสานงานมันจะมีจุดประสานอยู่จุดเดียวจุดประสานก็คือจุดเชื่อมต่อสัญญาณประสาทหรือจุดที่มัน synapse กันนะคะมันจะมีอยู่จุดเดียวมันเคยมีข้อสอบถามเหมือนกันค่ะว่า reflex ใดต่อไปนี้ที่มีจุดประสานอยู่จุดเดียวหรือมี synapse อยู่จุดเดียวนะคะคำตอบก็คือ knee jerk reflex knee ที่แปลว่าหัวเข่านะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ